ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าครับสิบเก้าเมษาเรามาโฟกัสกันที่สวนมะม่วงโชคอานันต์นะครับ ครับนี่ครับ พี่น้องครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เกี่ยวกับการทำเกษตรทำสวน ทำไร่ทำสวนนะครับนี่มาดูสวนมะม่วงครับนี่สวนมะม่วงโชคอนันต์ นะครับถามว่าทำไมถึงปลูกโชคอนันต์โชคอนันต์ถ้าช่วงขายไม่ได้มันก็ยังพอเอ่อมะม่วงอย่างอื่นขายไม่ได้แต่ โชคอนันต์นี่ยังขายได้อยู่ครับพี่น้อง ดกมากครับปีนี้ เมื่อเดือนที่แล้ว เห็นลงข่าวว่า มะม่วง โชคไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นขายถ้าไม่ได้กิโลละบาทก็ยังไม่มีใครอยากจะซื้อครับพี่น้อง ครับแต่ช่วงนั้นเราก็ทยอยขายได้ครับณช่วงณเวลาเนี่ยหน้าสวนช่วงนั้นจะอยู่ที่ห้าบาทครับ ห้าบาทแต่เห็น ทาง ต่างจังหวัดเขาก็ดีดขึ้นมาแล้วครับเนี่ยของไอ้ ฟ้าลั่นน้ำดอกไม้เนี่ยแต่ฟ้าลั่นราคายังทรงๆอยู่นะครับยังขายลำบากนิดนึง แต่เป็น น้ำดอกไม้ก็รู้สึกว่าจะขึ้นมาเก้าบาทละ ครับแต่ช่วงนั้นถ้าขายดิบเอาไปส่งครับพี่น้อง ช่วงนี้จะอยู่ที่ห้าบาท ของช่วงนั้นเราจะอยู่ราคาเนี่ยแหละครับไปอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จะดีดขึ้น เป็นสิบบาทสิบห้าบาท ครับ นี่ครับโดกมากครับปีนี้ ทุกปีก็แจกข้าวสารแล้วครับพี่น้อง แต่ยังไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงสถานการณ์ถ้าโดกมากก็ต้องแจกกับยามนี้ ครับดีกุหล่นทิ้ง แจกมั่งแปรรูปมั่งครับถ้าแปรรูปไม่ทันก็ ต้อง ให้พี่น้องมาช่วยเอาไปแปรรูปแล้วครับเป็นมะม่วงกวนมั่งมะม่วง จีปาทะครับพี่น้องหลายๆอย่างแปรรูปหลายๆอย่างครับสำหรับช่วงนั้นเป็นมะม่วงดองมั่ง เป็นมะม่วงดองเป็นมะม่วง แช่อิ่มอะไรก็ว่ากันไปครับ มันแปรรูปได้หลายอย่างที่ทำช่วงนั้น ส่วนน้ำดอกไม้ก็ ห่อก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนี่พี่น้อง แต่ก็ยังพอ นักใจหน่อยนึงแหละว่าจะไปทำยังไงดี ครับในโชคอนันต์ นะครับ โชคอนันต์ สำหรับคนที่ทำสวนเกษตรนะครับก็จะมาอยู่อยู่งี้แหละครับ ก่อนที่จะออกไปทำธุระอย่างอื่นก็เข้ามาดูแต่สวนปีนี้รกนิดนึง ครับ แต่คงมีเวลาละปีนี้ทำมันทำอ้อยนิดเดียวครับ มาดูโชคอนันต์กันนะครับ อันนี้จะเป็นมะม่วง
เอ่อเขาเรียกว่าอกล่องเกษตรนะครับ อกล่องเกษตรลองห่อดูครับพี่น้อง มีหลายพันหลายอย่างครับมะม่วงในสวนของ อ่า ไร่โชคอนันต์เขาเนี่ย น้ำดอกไม้ฟ้าลั่นนะครับ บุญบันดาล อู้หลายยี่ห้อหลายแนว แก้วขมิ้นอะไรประมาณนี้ครับ เยอะแยะครับ พื้นที่ก็ไม่กว้างครับพื้นที่อยู่ประมาณหกไร่ นะครับหกเจ็ดไร่ นะแต่มะม่วงมันก็หลายปีแล้วนี่มะม่วงมะม่วงต้นนี้สามสิบปีครับแต่ความสูง ไม่สูงใช่ไหมครับคือการเราตัดแต่งกิ่งไว้ตลอดเวลา เก็บมะม่วงเสร็จเก็บลูกเสร็จแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแล้วครับนะ ทำเองใช้คนงานน้อย หลังจาก ทำไร่ทำ รุ่นมันรุ่นอ้อยก็มาก็เข้าสวนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเข้าสวนตรงนี้ ครับมาแต่งได้วันละต้นสองต้นก็ดี นี่เริ่มจะสุกแล้วพี่น้อง ข้างล่างมันจะเป็น ที่เห็นรอยไถรอยอะไรอาจจะเป็นปลูกมันบุก เต็มสวนนี่แหละครับในพื้นที่หกไร่นี่จะเป็นสวนมันบุกเป็น พัก นะครับข้างล่างจะเป็นพัก ที่สามารถ กินได้โดยไม่ที่ไม่ต้องซื้อใครครับ ที่ใครชอบอยากปลูกสวนอยากปลูกมะม่วง <coughs> ขั้นตอนจะทำยังไง นะครับ คนที่ยังไม่เคยและคนที่มือใหม่ จะปลูกยังไงระยะแค่ไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์เก้าสามห้าสองเจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้านี่นะครับ พอดีทาง คนไล่คนทำคลิปก็พูดยังไม่เก่งครับพี่น้องครับแต่ว่าถามถามได้ตอบได้ครับตอบได้หมดนะครับข้อมูล ครับแต่การพูดตรงนี้พูดยังไม่เก่งพี่น้องเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ดา นะครับคนติดตามก็ยังไม่เยอะเท่าเท่ากับ ช่องอื่นๆเขา การพูดการจาก็ยังไม่คล่องครับ ยังไงก็ฝากช่อง Facebook ช่อง YouTube นะครับตัวที ช่อง YouTube ของลุงตี๋วิถีชาวไร่ไว้ ในอ้อมใจของพี่น้อง เกษตรกรนะครับ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ นู้นกำลังติดดอกติดลูกกันเยอะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ จักหน่อยนะครับ คนโคราชบ้านเองคนต่างจังหวัดไหนๆก็กดติดตามได้หมดนะครับทั่วโลกครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม